สวัสดีครับพี่น้องครับผม อันนี้พามาเบิ้งอัน บรรยากาศริมหนองริมเขื่อนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นป่าอย่างป่าชุมชนเนาะครับผม ที่เขียนไว้ป่าชุมชนแหละครับผมนี่ พามาเบิ้ง คือฮ้อนเลยวะ บ่อยากย่างตากแดดหลายย่านดำพี่น้อง
ป่าดงพงไพร
มันสิเบิด
ไทยยั่งยืน
มันสิบ่ได้ดำธรรมดามันแลเลย
แนวเขตป่าชุมชนบ้านโนนตูมถาวร
นี่ครับผม อันนี้เป็นป่าเขตป่าชุมชนนะครับผม
เรือมันมีเบี้ยด้วย
ฮะ เรียกคืออะไร
เบี้ยอะไรนะเบี้ยในน้ำ
ฮะ นะ อ๋อมาอะไรฮะ โอ้พี่น้องครับผม มาอย่างก็ ไม่ใช่ ขึ้นมาอย่างก็ มักหลอดบ่บ่แม่น ภาษาลาวอื่นบางอย่างนะภาษาไทยภาษาสวยก็อื่นมังโคนะครับกำลังออกดอกครับพี่น้องครับผม
กินได้เนี่ยต้นใหญ่มากเลย
โอ้มันกำลังออกดอก เอ้ยออกหลอกสองนี่พี่น้อง มังคุดมะกรูดคามะกรูดคามันวะ
ใช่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 
มะกรูดคาครับพี่น้องครับผมและนี่บางอย่างนะโอ้ยเกี่ยวกับอะไรนี่
ตำรวน
แมน ตะมุงเกี่ยวตะมุงเปรี้ยวเปรี้ยวอะไรนี่มา
บอกกินได้กินได้บอก
กินได้ มันกำลังมีออก
กินกับอะไร
นี่ใบมันเนี่ยเขาเกินมาคำสมงมันวะ
บอก
ใบสมงครับพี่น้องครับ
ไหนจับมือนี้บอก
ยินเหยาะจ้าบอกเหยาะ
เอาไปวานัน อาจารย์หนึ่งมาขาย
ไอ้ข้าวใบกา เอาไปแกงสุ่มแกง เป็นใบอันนั้นนะครับผม นี่ครับ ถ้าพี่น้องลุยปลาอันเมื่อกี้เป็นใบอันส้มโมงนะครับผม อย่าง ฮะ ใบส้มโมงจ้าเนี่ยต้นอย่างนะครับผมเพราะว่าบ่หูกัน อันนี้ต้นคอยนะครับผม เป็นต้นคอย ต้นคอยก็มีอัน หมากเล็บแมวแต่ไม่มีอันมันหมดฤดูกาลมันแล้วนะครับ
การมาเลยนะ
นี่ครับพี่น้องครับผม
นู่นเขาหาปลาเขาเลี้ยงอะไรนะนี่วอมเหรอวะ
นั่นแหละ ดี กี่อันไหน
เฮ้ยเป็นจุดท่องเที่ยวไหมเนี่ย
พลังงานแสงอาทิตย์
เฮ้ยนี่นู่น โซลาร์เซลล์ นั่นน่ะ ในน้ำน่ะ
โอ้นวัสลากลางน้ำเหรอ
เออใส่ ตรงเราใหญ่ๆจะไหนนะ
โอ้โหบอแล้วตี
บอกเฮ้ยงบแองบ หน้าอะไรพวกบดเป็นแล้ว
โอ้ฝุ่นพี่น้องครับหั่งอันกระแตกระลอก จากหั่งกระแตกระลอกหั่งนกอย่างแบบ อันนี้
อะไรตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะ
โอ้ อันนี้พาพี่น้องมาลุยป่าแล้วครับผม ลุยข้างป่านะไม่ได้เดินย่างเลยป่าเนี่ย
ทุเรียนนะเดี๋ยวท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
ลุยค่ะ
เดี๋ยวจะทำที่พักที่นอนสวนทุเรียน
นี่ครับผม อันนี้ดอกหยังครับผมพี่น้องหู้กันบ่ครับผม เทินดอกหยังครับผม งามอยู่ครับ
เลย
แต่เขาว่ามีอย่างมีอัน แมงหยังเขาเอิ้นแมงอัน ฮะเปียมเหรอกระสีอยู่นะ แมงสร้างนะครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย
ไทยบนโซลาร์เซลล์
แมงสร้างครับ แมงสร้าง แมงสร้าง แมงงงสร้าง ฮะ นี่เห็นบ่ครับผม อันนี้เรากำลังสร้างหยังบ่ได้ใจ พากัน
มันเป็น โซลาร์เซลล์นี้เขาใช้สำหรับสูบน้ำอย่างเดียวเนี่ย
สุดเดือดสหอสุดเดือดสหนั่นไง
ใช่น้ำใช้อ่ะ
น้ำชาย
โอ้เออว่ะแจ่มอ่ะเนี้ย
ฮะ
เนี่ย ใครที่ปลูกทุเรียนเอาแบบนี้เลยเนาะ จะโดดสูบใส่ไอ้อันนั้นนะ ผู้จอเดียวพอเรา
โอ้พี่น้องครับผม สุดยอดครับ
แล้วมันมีตรงอันนี้ด้วยนะตรงกรองน้ำด้วยนะนั่นน่ะ นั่นกรองน้ำด้วย
โอเคนู่นลอง
บำบัดน้ำด้วย
โอ้ใช่มัน
นั่นถังอ่ะถังหินไง
บำบัดแม่นเหรอ
กรองอ่ะ
คือตัวบำบัดน้ำครับพี่น้องครับผม โอ้
สูบน้ำขึ้น
ตัก
เราไปใช้
จักพากันยางมาใส่ครับพี่น้อง บึง
ปายีบาจ้องก็จะมาสาวเวอร์ปะลอมนึง
เพราะนี่ไงกันกระนาสักเตรียมกรอง
โอ้ต้นหวายเนี่ยมันมีไหมไอ้ลูกหวายดูดิ
นี่ต้นพะยูงอ่ะใช่ไหม
ไหน ไม่มี
นี่นะต้นไหน
นี่ครับต้นหวายนะครับผม มันมีโอ้พี่น้องมันสูงโพดเอาหน่วยมันกินไม่ได้หรอก อันนี้มากหวาย
อะไร
มันก็เสียบอยู่ มัน ช่วงหน้าน้ำเนี่ยท่วมหมดเลยพี่น้องครับผม อู้ซ้ำอ่ะโซลาร์เซลล์อ่ะ
เพื่อหาอุบลในวัน ทำตรงอะไรนะ
ไอเขื่อนสรินธร คืออะไรอ่ะนะ เทียน
เขียน
ไป เดินกระดาษ
พี่น้องครับ จะห้อยหยังหรอกเต็มเลยเนี่ยอยู่ป่า นี่อัน
ไปเรื่อยๆครับ ไปตรงที่เขาก่อสร้างเลย
เอา แล้วไปทางไหนได้ล่ะ ปีหน้าสินะ
เออจีเรื่อยๆ ที่เป็นก่อสร้าง
มันไปได้บอก
หาได้ มันจะอยู่ตรงขึ้นอ่ะ มันทำบันไดขึ้นอยู่
โอ้นี่ทางขึ้นเขา แล้วกูจะไปยังไงอะทีเนี้ย
เนี่ยเราต้องไต่เลื่อนนี่นะครับเหมือนอย่างเงี้ย
หลุด เนี่ย เปื้อน เปื้อน
ระบบ
ทางไหนอะ
ในบุญนะแต่
นี่นะ
ให้หมดตรงนี้ก็ได้
โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม